ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกม Valheim ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการที่จะเริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ในเกือบเกือบจะปลายปีแล้วเนี่ยยังทันอยู่ไหมกับการเล่นเกมนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ายังทันนะครับ เกมนี้เน้นกับการแข่งกับตัวเองนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ไปจอยไปเล่นกับเซิร์ฟข้างนอกเนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีของเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เน้น สนุกสนานสำหรับเกม Valheim นะครับเป็นเป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลกยุคไวกิ้งนะครับแนวแนวเป็นธีมแนวไวกิ้งนะครับสามารถ co-op กันได้สูงสุด สิบ คนนะครับก็สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วยังไม่รู้จะเริ่มต้นเล่นยังไงนะครับก็มาดูคลิปผมได้นะครับเปิดเกมเข้ามานะครับก็เริ่มคลิกที่ New Game แล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็เลือกมีหญิงมีชายเลือกได้สองเพศนะครับตัวเกมก็จะเป็นออกเป็นภาพแนว Minecraft เงี้ยครับจริงๆเกมนี้ออกมาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่าผมก็อยากกลับมาลองมาเล่นใหม่นะครับว่าเขามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองสร้างตัวละครกันดูนะครับ skin tone สร้างตัวเสร็จแล้วแล้วก็มาถึงขั้นตอนการตั้งชื่ออ่าโอเคเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับเราให้เรากดตกลงนี่ก็จะได้ตัวละครของเรามาแล้วนะครับแล้วกดสตาร์ทก็จะทำการเข้าเกมเลยอันนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นเมื่อสมัยก่อนนะครับเราก็จะมาเริ่มเล่นกันใหม่อันนี้ก็จะเป็น cutscene ของทางตัวเกมนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับก็ข้ามๆไปนะครับแต่เราก็ต้องดูให้จบนะครับไม่มีปุ่มไหนที่จะกดข้ามไปได้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกานะครับ อีกาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับลงมาถึงก็เจอกับอีกานะครับก็ถ้าใคร ไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับส่วนผมก็ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเหมือนกันครับผมเน้นเล่นเอาสนุกเอาฮาอย่างเดียวครับก็ถ้าเราลงมาถึงพื้นแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยหาไม้หาเก็บไม้หรือหาเก็บวัสดุอะไรรอบๆตัวเราให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็ระวังด้วยนะครับผีต้นไม้เนี่ยครับห้ามเลยนะครับห้ามให้มันโจมตีเราในในตอนต้นเกมเลยนะเพราะว่ามันจะตีแรงมากครับเราก็พยายามหลบๆเลี่ยงๆมาหน่อยเนาะส่วนหลอดสีเหลืองที่อยู่ข้างหน้านี้แสดงถึงสถานะของ stamina เรานะครับหรือว่า ค่าความเหนื่อยของเรานะครับนี่แบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับว่าเราเราเหนื่อยเนี่ยครับมันก็จะ วิ่งไปต่อไม่ได้เนาะเราก็ต้องรอให้หลอดเหลืองมันเต็มเราถึงจะวิ่งต่อไปได้โอ้ตามไม่เลิกเว้ยตามไม่ลดละวัสดุจำพวกหินกับพวกไม้นะครับก็จะหาได้ตามริมชายหาดนะครับแล้วก็ริมน้ำทั่วไปเอ่อเนี่ยนะครับเมื่อเราเก็บวัสดุมาได้แล้วก็จะมีปลดล็อกการสร้างของต่างๆขึ้นมาทางแถบซ้ายมือนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ทางไหนให้กดแผนที่ขึ้นมาครับกดรูปตัว เอ็ม นี่เราก็จะเจอแผนที่ของเรา ต้องระวังหมูป่าด้วยนะครับเพราะว่าหมูป่านี่ขวิดเราได้นะครับนี่เราก็จะเจอกิ่งไม้ในช่วงต้นเกมนี้อย่าพยายามโดนอะไรกัดหรือว่าโดนอะไรตีนะครับเพราะว่าเลือดเราอ่ะยังมีแค่ยี่สิบห้าเองนะครับเมื่อเราเก็บไม้กับหินเนี่ยนะครับมา ก็จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคลิกที่แท็บนะครับ แล้วก็มาที่ทางด้านขวามือนะครับ หน้าต่างเมนู crafting นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้อง craft นะครับ hammer ครับ เอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถสร้างอย่างอื่นต่อยอดเอาไว้ได้หลายอย่างเลยนะครับ ก็ให้เรากดสร้างไว้นะครับ นี่ Stone Axe ก็สร้างไว้นะครับ ครับ อันนี้ไม้กระบองนะครับ ใครจะสร้างก็ได้ไม่สร้างก็ได้นะครับ แต่ผมก็สร้างไว้ก็ได้นะครับ เผื่อของพัง นี่นะ เราก็จะได้ของทางด้านซ้ายมือมุมบนในช่องบนนะครับ นี่เป็นของที่เราจะต้องนำเอามาไว้ในช่องตัวเลขทุกครั้งนะครับ ถึงจะใช้ได้ เราก็กดใช้เลย นี่เลขสองก็จะเป็นการเปิดใช้งาน Stone Axe นะครับ นี่ก็จะทำให้เราฟาร์มง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เลือดเหลือสิบเจ็ดเอง ต้องหาของกินแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้ว เป็นศพ ก็จะกลับมาเกิดที่ฐานใหม่นะครับ ส่วนเวลาที่เราตายเนี่ยให้เรากดที่ M นะครับ นี่เราก็จะเจอศพเราเนาะ อยู่ห่างแค่ไหนก็ตามไปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเจอสุสานของเราแล้วนะครับ ที่เราต้องมาที่เนี่ยเพราะว่าของเราจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ให้เรากด E เราก็จะได้ของกลับคืนมาทั้งหมดนะครับ เกมนี้ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับ การโค่นต้นไม้ในป่าที่มีต้นไม้ติดกันเยอะๆเนี่ย มันสามารถทำให้ต้นไม้อีกต้นหนึ่งเนี่ยล้มทับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้อื่นๆเนี่ยล้มระเนระนาดเลยนะครับ ถ้าเราโดนทับเนี่ยเราถึงตายเลยนะครับ อ๋อผมลืมมาบอกไปอีกอย่างนะครับว่าพวกนี้มันกลัวคบไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดคบไฟเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเข้ามาใกล้เรานะครับ มุมบนเราดูที่แมปเนี่ยมันจะเขียนว่า Black Forest นะครับ คือป่านี้มันมีความอันตรายมากนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีของเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้มาเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะอันตรายมากเลยนะครับ มันจะมีพวกเนี่ยพวกผีต้นไม้เนี่ยเยอะมากเลยครับ แต่ว่าทรัพยากรที่ได้จากในป่าเนี่ยมันก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับ เราก็ตะเวนหาเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ มันเฟี้ยงต้นไม้ไม่เลิกเลยว่ะ ผมว่ามันดุกว่า มันดุกว่าตอนเล่นคราวที่แล้วอีกนะเนี่ย ถ้าสู้ไปตอนนี้เราก็ลำบากแน่นอนครับ เพราะว่าเลือดก็มีแค่เก้า เราจะทุบบ้านนี้วะ ทุบบ้านนี้แล้วเข้าไปแอบดีไหม เฮ้ย โอ้โห โอสวรรค์ ช่วย ช่วยลดระยะไปได้อีกหน่อยนึง โอ้ ฉันจะรออยู่ที่นี่แหละ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่นะครับ กดเลขสี่จะสามารถ เช็ควัสดุได้นะครับว่าวัสดุเนี่ยมันจะคงทนอยู่ได้ในอีกนานแค่ไหน ชิบหายแล้วพังแล้วอุ๊ย ผมว่าเราหาแถวนี้ก่อนดีกว่าเราไม่ต้องไปไกลแล้วตายกี่รอบแล้วเนี่ยทุกครั้งนะครับที่เราวิ่งเดินชกหรือว่าใช้อาวุธหรือฟาร์มของนะครับเราก็จะได้เหมือนทักค่าทักษะความชำนาญนะครับขึ้นมานะครับให้เราดูจากนี่กด tab นี่นะครับ skill นี่เราก็จะได้ค่าความชำนาญมานะครับแต่ของแต่ละอย่างยิ่งเรามีค่าความชำนาญนั้นๆมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีประสิทธิภาพในการใช้ร่างกายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเราขุดแร่เงี้ยถ้าเราขุดขุดไปจนถึงเนี่ยเลเวลเยอะๆเนี่ยเราก็จะขุดได้ไวขึ้นเหนื่อยน้อยลงอะไรแบบนี้ครับหรือว่าเราวิ่งเรามี skill วิ่งเราได้ค่าความชำนาญการวิ่งเยอะๆมันก็อาจจะแบบลดการใช้งาน stamina ลงแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นนะครับเฮ้ยเจอหมู่บ้านนี่ในหมู่บ้านเนี่ยมันชอบมีของนะครับก็ให้เราเข้าไปดู ประตูอยู่ทางไหนเปิดเข้าไปเลยมีอะไรไหมไม่มีอ่ะก็หลังจากที่เราไปหาฟาร์มไม้ฟาร์มหินกันมาได้ไม้ได้หินกันมาพอสมควรแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทำการสร้างบ้านนะครับเพื่อที่จะสร้างโต๊ะ craft นะครับทำไมถึงจะต้องสร้างบ้านเพราะว่าโต๊ะ craft เนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างไว้กลางแจ้งแล้วสามารถ craft ได้ครับมันเลยต้องสร้างไว้ในบ้านหรือในที่ร่มๆครับผมก็เลยคิดว่าเราก็สร้างบ้านไปเลยดีกว่าสร้างแบบง่ายๆก็ได้นะครับก็ทำเลการเลือกบ้านของผมนะครับก็จะเป็นการที่เลือกแบบเอาติดทะเลไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยสักวันเนี่ยเราก็ต้องออกเรือนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเดินไกลแล้วก็ได้ทำเลนี้มานะครับติดทะเลเดี๋ยวผมก็จะหาที่เรียบๆปลูกบ้านก่อนก็ให้กดที่เลขแปดนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งของอ่า hammer นะครับที่จะเอาไว้สร้างของต่างๆนี่นี่เป็นโต๊ะ workbench นะครับที่เราจะเอาไว้สร้างของต่างๆนะครับแต่มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันต้องสร้างในที่ร่มเท่านั้นนะครับต้องเอา workbench เนี่ยเอาไว้ในที่ร่มเท่านั้นนะครับถึงจะสร้างได้เราก็จะสร้าง workbench มาก่อนนี่มันก็จะปลดล็อกไอเทมต่างๆนะครับวิธีใช้งานเราก็เดินเข้าไปใกล้ๆมันเลยให้กด E นี่เห็นไหม Crafting Station need a roof มันต้องสร้างที่ร่มก่อนนะครับก็ให้เรากดที่เลขแปดนะครับเปิดค้อนของเราขึ้นมามันก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือกนะครับมากมายเลยนี่อ๋อผมขอโทษด้วยครับก็คือถ้าเราสร้างโต๊ะโต๊ะ workbench ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถ craft ของได้ทันทีนะครับ craft ของ craft ของที่ workbench กำหนดให้ craft ได้ครับแต่ว่าการที่เราจะซ่อมของซ่อมอะไรเนี่ยหรือว่าเราจะสร้างอะไรที่มันนอกเหนือจากเนี้ยอย่างเช่นเนี่ยเมนูแท็บเนี้ยสมมุติว่าถ้าเราจะทำการซ่อมขวานหรือซ่อมอุปกรณ์อะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องมีหลังคาบ้านก่อนนะครับเราถึงจะซ่อมได้ดังนั้นเราก็จะมาสร้างหลังคาบ้านกันนะครับแต่ผมจะสร้างเป็นบ้านเลยดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะมาก่อสร้างบ้านแบบง่ายๆกันก่อนเราจะได้เอาโต๊ะคราฟไปวางไว้ กดปุ่มกลางนะครับ เพื่อเป็นการทำลายสิ่งของที่เราสร้างขึ้นมาโดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุบนะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังอยู่ในวงเส้นสีขาวเนี่ย เราก็สามารถกดปุ่มปุ่มลูกกลิ้งครับกดคลิกลงไปตรงกลางครับ เราก็จะสามารถทำลายสิ่งของได้ง่ายดายแบบนี้ครับ โดยที่เราต้องถือค้อนไว้ก่อนนะครับ เราถึงจะทำลายแบบนี้ได้ มันจะสามารถลดการเสียเวลาได้นะครับ เราไม่ต้องไปยืนทุบเพื่อที่จะทำลายสิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับของการสร้างบ้านนะครับ การสร้างบ้านที่ดีเนี่ยควรจะให้บ้านมีลักษณะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสีเนี่ยคือสีที่เหมือนกับว่าวัสดุเนี่ยมันมันมันอยู่แน่นหนาที่สุดครับ มันเป็นสีที่แน่นหนาที่สุดนี่นะครับ มันจะไม่พังลงมานะครับ แต่ว่าสีที่อันตรายนี่คือสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยครับ สีนี้นะครับคือเตรียมที่จะพังเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ คือเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนที่รับน้ำหนักมากที่สุดของของตัวบ้านครับ มันก็เลยทำให้เกิดสีแบบนี้ พอรับน้ำหนักมากๆเนี่ย วัสดุพวกนี้มันจะเหมือนกับว่ามันจะผุนะครับ เราก็ต้องเลยต้องหาอะไรมาค้ำๆให้มันแบบให้มันอยู่ตัวเงี้ยครับ มันจะได้ไม่หักไม่โค่นไวเกินไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้ว แสดงว่าก็แน่นหนาแล้ว สีน้ำเงินนี่น่าจะเป็น สีที่ดีที่สุดนะครับของการสร้าง รองลงมาก็น่าจะเป็นสีเขียวบ่งมันบ่งบอกถึงระดับความแข็งแรงของบ้านนะครับ ก็เมื่อเราทำการสร้างหลังคาบ้านเสร็จแล้วเนาะงั้นเอาเราเอาเราเอาแค่นี้ก่อนนะให้พอที่จะเอาโต๊ะ workbench เข้ามาในร่มได้นะ เราก็เข้าไปใกล้ๆโต๊ะ workbench นะครับ แล้วเราก็กดที่ E นี่จะมีฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเช่นรูปค้อนตัวนี้นะครับ มันสามารถซ่อมของที่พังอยู่ได้นะครับ นี่ของที่มีสีแดงๆกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยคือของที่เสียแล้วนะครับ การที่จะซ่อมของพวกนี้ได้เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่เนี่ย ให้เราเอาโต๊ะ workbench เนี่ยเข้ามาในร่ม แล้วกดที่ตัว E นะครับ กดที่ตัว E เมื่อเฉพาะตอนที่เราอยู่ใกล้ๆโต๊ะเท่านั้นนะครับ มันจะขึ้นโต๊ะ มันจะขึ้นรูปแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นรูป workbench อย่างนี้นะครับ ให้เรากด E มันก็จะมีฟังก์ชันค้อนอย่างนี้นะครับ ขึ้นมา repair add item นะครับ ให้เรากด นี่ มันก็จะทำการซ่อม ให้เรากดจนกว่าทุกอย่างมันจะเป็นสีขาวนะครับ ก็จะเป็นการซ่อมทั้งหมดครับ ส่วนสิ่งที่จำเป็นต้อง craft ต่อไปก็คือธนูนะครับ ธนู ธนูเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ การ craft ธนูเนี่ยก็จะใช้ไม้ไม้นะครับ ไม้สิบแล้วก็หนังหมูป่านะครับแปดนะครับอ้อแล้วก็ถ้าสร้างธนูแล้วก็อย่าลืมสร้างลูกธนูด้วยนะครับ ลูกธนูเนี่ยชุดหนึ่งมี ยี่สิบ ดอกจะใช้ไม้ แปด ชิ้น แล้วเราก็สร้างธนูมาก่อนเลย ให้สร้างได้ที่โต๊ะ craft เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกห่างจากโต๊ะ craft เนี่ย เมื่อคลิกเมนู tab มันก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ต้องเข้าไปใกล้ๆโต๊ะ workbench เท่านั้นนะครับ แล้วกด E นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างอัปเกรดอาวุธให้ด้วยนะครับ นี่ให้อาวุธเป็นเลเวลอะไร เมื่อเรา craft ธนูเสร็จก็ตามต่อด้วยลูกธนูอ่าแต่ตอนนี้ไม้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาตัดไม้มาก่อน เมื่อเราได้ไม้มามากพอแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการสร้างลูกธนูนะครับ เป็นลูกธนูไม้นะครับ ให้เรากด craft นี่นะครับ ก็จะได้ลูกธนูมาแล้ว ยี่สิบ ดอกนะครับ วิธีใช้ก็ให้เอาธนูเนี่ยไปไว้ที่ตรงเลขนะครับ ตรงเลขที่เรากำหนดไว้ แล้วก็คลิกขวาที่ตัวลูกศรนะครับ มันจะเกิดสีฟ้าอย่างนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดเลขหกเพื่อเปิดใช้ธนู เราก็สามารถที่จะไปยิงสัตว์ได้แล้วนะครับ ซึ่งธนูเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ ผมบอกเลยตอนต้นเกมเนี่ยมันสามารถให้ล่าสัตว์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็กด Control เพื่อเป็นการแอบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงกวางให้ดูนะครับ นี่กวางหนึ่งดาว เราก็ยกขึ้นให้สูงกว่าเป้าหมายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยิงครับ นี่ ง่ายไหมครับ ทีเดียวตายเลย ก็เก็บเนื้อเก็บหนังไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ